แล็ปท็อปตัวนี้คือ ASUS ExpertBook L1 ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต AMD Ryzen 3000 Series และพ่วงด้วยชิปกราฟิก AMD Radeon ที่จะทำให้การประมวลผลด้าน 3D นั้นดียิ่งขึ้นนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับพอร์ตที่ครบครัน น้ำหนักเบา และความยืดหยุ่นอย่างมากแบบนี้ครับ หน้าจอกางได้ 180 องศาเลย ราคาก็ย่อมเยาเช่นกันจับต้องง่ายครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปดูรีวิวพร้อมกันส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย รับประกัน 3 ปี และมี Perfect Warranty รับประกันด้านอุบัติเหตุในปีแรกด้วยนะครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review ใครที่กำลังมองหาแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กสำหรับใช้งานเรื่องการเรียน การทำงาน การประชุมออนไลน์อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ กับ ASUS ExpertBook L1 หรือ L1400 นะครับ กับหน้าจอขนาด 14 นิ้วนี้นะฮะ หน้าจอ 14 นิ้วนี้นะฮะ มีขอบหน้าจอที่บาง 3 ด้านเลย โดยคุณจะสังเกตว่าขอบหน้าจอที่บางมากๆแบบนี้ทำให้แพ็กเกจของตัวเครื่องเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไป และน้ำหนักที่เบาครับ หน้าจอนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ IPS Full HD ขนาด 14 นิ้ว โดยเป็นจอด้าน Anti Glare นะครับทำให้มุมมองในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างกว้างมากครับ แม้มีแสงตกกระทบหน้าจอเนี่ยก็ไม่มีการสะท้อนมากจนเกินไปนะครับทำให้เราสามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่นะครับ จะนั่งติดกำแพงนะครับ นั่งใกล้หน้าต่างเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาเรื่องการใช้งานเลยครับ และมาพร้อมกับเทคโนโลยี Eye Comfort นะครับ คือช่วยลดแสงสีฟ้าของหน้าจอได้ ให้เราสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานไม่ล้าตาครับ โดยการใช้งานหลักเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต AMD Ryzen 3250U ครับ และพ่วงด้วยชิปกราฟิก AMD Radeon Vega 3 ที่ช่วยประมวลผลเรื่องของ 3D ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้งานพื้นฐานต่างๆ ได้ลื่นไหลครับ ไม่ว่าจะเป็นงานออฟฟิศ การปัดฟีด Facebook เล่นเว็บ หรือใช้งานแบบ Multi-Thread โดย CPU ตัวนี้เป็นแบบ 4 Core 4 Thread และตัวอย่างผล Benchmark จาก PC Mark 10 Express จะได้ที่ 3,700 เอามาใช้งานเรื่องของการเรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ หรือใครที่advance มากขึ้นนะครับ ใช้งานด้านการตกแต่งรูปภาพ ปรับสี ปรับแสง ใส่เทคใส่กรอบ ปรับเบลอบางส่วนแบบนี้นะฮะเขายังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ เป็น Premiere Pro เนี่ย ถ้า footage คุณง่ายๆนะครับ Full HD 30 เฟรม มี layer ซ้อนกันสัก 1-2 layer แบบนี้เนี่ย ยังพอที่จะ render ได้อยู่นะครับ โดยความเร็วในการ render เนี่ย ก็จะมีชิปเซ็ต AMD Radeon ที่พ่วงมาเนี่ย ช่วยในการ encode และ decode นะครับทำให้codec วิดีโอบางตัวเนี่ย มีการ render ที่รวดเร็วมากขึ้นอีกด้วยครับ โดยแรมในตัวเครื่องมีมาให้ที่4 GB ใช้งานได้สำหรับ system ที่ 3.4 GB ที่เหลือจะแบ่งให้ GPU ครับ หน่วยเก็บความจำที่ให้มาเป็น SSD ขนาด 256 GB โดยมีความเร็วในการอ่านถึง 2,487 เมกะไบต์ต่อวินาที และความเร็วในการเขียน 968 เมกะไบต์ต่อวินาทีสำหรับการเรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ที่ต้องใช้เว็บแคมและไมค์นะครับ เข้ามาพร้อมกับเว็บแคมขนาด HD 720p และไมโครโฟนคู่แบบ Array นะครับ โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยี AI Noise Cancelling ด้วย คือสามารถเปิดหรือปิดได้ง่ายๆนะครับ เมื่อเราเปิดเนี่ยเขาจะทำการโฟกัสเสียงนะครับ ให้มันตรงนะครับ คือรับเสียงเฉพาะเราเป็นหลักนะครับ ไม่ให้เสียงรอบๆเนี่ยมารบกวนกับการสนทนาหรือการใช้งานด้านประชุมออนไลน์นั่นเอง
This is a test recording to demonstrate the power and accuracy of ASUS AI. This is a test recording to demonstrate the power and accuracy. This is a test recording to demonstrate the power and accuracy of. This is a test recording to demonstrate the power and accuracy of ASUS AI noise canceling audio technology.
อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้นะฮะก็คือเรื่องของ body และพอร์ตเชื่อมต่อครับ body เนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่าเขามาพร้อมกับความสวยงามเรียบหรูนะฮะเรียกว่าสมกับความเป็น ExpertBook อย่างชัดเจนครับ ดูเรียบหรูเกินราคานะครับ finishing ต่างๆ การเก็บงานมันเนี่ยเรียกว่าเรียบนะครับ แล้วก็ไม่มีจุดไหนที่ผมติได้เลยนะครับ และการกางหน้าจอเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาสามารถที่จะกางได้ 180 องศาแบบนี้ เมื่อเวลาเราใช้งานนะครับ สมมติว่าเรามาประชุมงานกับอีกฝ่ายนะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้เนี่ยเพื่อพูดคุยกันได้เลยนะครับ จะเห็นหน้าจอกันทั้งคู่ หรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆ ในการใช้งานนะครับ เช่นถือแบบนี้เนี่ยมันก็ล็อกกับมือได้พอดีนะครับ จะนั่งชันเข่าเล่นนะครับ ปรับมุมองศาหน้าจอต่างๆ ให้เข้ากับอิริยาบถต่างๆเนี่ยมันก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ ส่วนการใช้งานพื้นฐานบนโต๊ะเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีเฉพาะตัวนะครับที่เรียกว่า Ergo Lift ครับเมื่อเปิดหน้าจอขึ้นมาบริเวณฐานด้านล่างเนี่ยจะมีการยกขึ้นมาโดยอัตโนมัติตามกลไกนะครับ และเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะมีข้อดีหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่ข้อ 1 คือการระบายความร้อนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความร้อนออกมาเลยนะ ข้อ 2 ก็คือลำโพงเนี่ยจะมีความดังกังวานมากขึ้นนะครับ จากมิติเสียงที่กระทบกับพื้นโต๊ะชิ่งมาหาหูเรานั่นเอง แล้วข้อ3นะครับก็คือเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับที่จะมีองศาที่ชันตั้งขึ้นมามากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์งานใช้งานต่างๆ ได้สะดวกสบายมากขึ้นอีกด้วยครับส่วน feeling ของคีย์บอร์ดนะครับ การกดปุ่มต่างๆ ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความแน่นในระดับหนึ่งนะครับ touchpad อาจจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าตามมาตรฐานของแล็ปท็อปประมาณ 14 นิ้วนี้แล้วนะฮะ และการชาร์จไฟกลับเข้าไปเนี่ยก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ มันค่อนข้างประหยัดพลังงานมากๆนะครับ เวลาที่เราใช้งานแบบ idle แบตเตอรี่เนี่ยผมว่าอยู่ได้เป็นครึ่งวันบวกๆสบายเลยนะครับแบบในคลิปนี้ถ่ายมานะครับครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปเพียงแค่ 1%เท่านั้นเอง และมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จกลับไปได้อย่างรวดเร็วครับ0ถึง 60%แบบ fast charge ครับ เพียงแค่เวลา 35 นาทีเท่านั้น และพอร์ตเชื่อมต่อรุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าให้มาครบครันจุใจครับ ไม่ห่วงไม่กัก ใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นมากๆครับ โดยด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับ USB A คือ USB ขนาดเต็ม 2 ช่อง HDMI 2.0 ช่อง VGA out สำหรับต่อหน้าจอในห้องประชุมนะครับ หรือจะเป็นช่อง USB-C พอร์ตแห่งอนาคต และ DC in นะครับสำหรับชาร์จไฟแค่นั้นเอง ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ LED indicator ถึง 3 ดวงเลยนะครับ ช่องหูฟัง 3.5 Combo Jack USB A ขนาดเต็ม ช่อง Gigabit LAN RJ45 และ Kensington Lock สำหรับล็อกตัวเครื่องนั่นเอง ว้าว ดังนั้นคุณเห็นแล้วนะว่ามันจะยืดหยุ่นมากๆ ต่อการใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อเขาบอกว่าเป็น ExpertBook เนี่ยจะสามารถใช้งานกับองค์กรได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยมาพร้อมกับความปลอดภัยทั้ง 4 รูปแบบนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Kensington Lock ที่ผมบอกไปนะครับ รวมถึงที่ปุ่ม Power เนี่ยจะเป็น Finger Scan Sensor ด้วย เราสามารถใช้ลายนิ้วมือนะครับปลดล็อกเข้าตัวเครื่องได้ ตัวเว็บแคมที่ให้มานะครับจะมีshield สำหรับปิดด้วยนะครับ จะเป็นกลไกมีม่านสีแดงปิดเลยนะครับทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นครับว่าจะไม่มีการโดนสอดแนมจากโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆเลยนะครับ รวมถึง Trust Platform Module 2.0 ครับ ที่จะมีการเข้ารหัสข้อมูลก่อนเขียนลงไดรฟ์ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าข้อมูลเราเนี่ยจะถูก encryption เรียบร้อยแล้ว เห็นตัวเครื่องบางๆ และหน้าจอเปิดได้แบบนี้นะฮะเขาแข็งแรงอย่างมากนะครับ คืออย่าไปลองทำตามที่บ้านนะฮะ ASUS ExpertBook L1400 ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน Military Grade 810H ครับ ซึ่งเป็นการทดสอบตัวเครื่องแล้วแหละว่าผ่านจากการกดทับนะครับ การสั่นสะเทือน แรงกระแทก หรือการตกจากที่สูงนะครับทำให้เรามั่นใจว่าเขาจะมีความแข็งแรงทนทาน ลองบิดตัวเครื่องแบบนี้ดูนะครับเนี่ยออกแรงพอสมควรนะครับ รู้สึกได้เลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความเหนียวนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการบิดงอตามมือเราเลยนะครับ หรือแม้แต่ตัวบานพับเนี่ย จะเป็นบานพับคู่นะครับที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับแล็ปท็อปรุ่นใหม่ณวันนี้แล้วใต้ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ 3 แถวนะครับและถ้าคุณสังเกตดีๆนะฮะจะมีไฮไลท์ที่เขียนว่า ExpertBook เห็นไหมอยู่บริเวณช่องระบายความร้อนด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเลยนะครับว่าด้านหลังเนี่ยมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วก็heat pipe ขนาดใหญ่ ลมร้อนจะถูกระบายออกมานะครับบริเวณบานพับตรงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเปิดใช้งานนะครับ ลมร้อนก็จะถูกระบายออกไปทางด้านบนหรือว่าด้านหลังของตัวเครื่องทำให้สามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่ไม่ร้อนมือฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานั่นเอง และทั้งหมดนี้คือ ASUS ExpertBook L1400 ครับ มาพร้อมการรับประกัน 3 ปีแบบ Global Warranty และ Perfect Warranty ปีแรกนะครับ ที่ประกันด้านอุบัติเหตุนั่นเอง ใครที่สนใจเนี่ยรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นแล็ปท็อปรุ่นใดจาก ASUS วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดี